แฟนๆลุ้นภาพคู่ หลังคู่รักพระเอกนางเอก ควงกันเที่ยวญี่ปุ่น ถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมายาวนานระหว่างพระเอกสุดฮอต ตงตง-กฤษกร กนกธร และหวานใจดาราสาวชื่อดัง เบสท์-รักษ์วนีย์ คำสิงห์ ล่าสุดทั้งคู่พาครอบครัวสาวเบสไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไกลถึงประเทศญี่ปุ่น ต่างคนต่างถ่ายรูปเดี่ยวลงอินสตาแกรมส่วนตัวตัวเอง แต่ก็รู้ชัดเจนว่าพวกเขาไปด้วยกัน ด้านแฟนคลับเห็นโมเมนต์เที่ยวด้วยกันแบบนี้ต่างชื่นใจ และรอชมภาพคู่สวีทกลางหิมะแล้ว